สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูฟิล์มนะคะ ครูฟิล์มจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมสร้างสรรค์กัน กิจกรรมสร้างสรรค์ของเราวันนี้ก็คือการจุดสีค่ะ การจุดสีของเราก็คือวันนี้เราจะมาจุดสีภาพยิ้มกันนะคะ ครูฟิล์มก็ได้จุดไปแล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย นี่คือตัวอย่างการจุดสีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะว่ามีอะไรกันบ้างหนึ่งก็จะมีสีน้ำนะคะ สีน้ำกับจานสีเทไว้เลยแบบนี้นะคะอ่าแล้วก็จะมี cotton bud นะคะ มี cotton bud เล็กๆแบบนี้ เราก็จะใช้ cotton bud จุ่มสีลงไป นี่จุ่มสีแบบนี้นะคะ จุ่มสีตามใจชอบเลย จุ่มแบบนี้ แล้วเราก็จะเอามาจุดที่ใบงานของเรานะคะ จุดจุดแบบนี้เลยอ่าเราก็จะจุดจุดแบบนี้นะคะ จุดจุดให้ทั่วทั่วใบงานของเราอ่าแบบนี้นะคะ เรียกว่าการจุดสีให้เด็กๆจุดทั่วๆเลย จุดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จุดแบบนี้ให้ทั่วๆ เวลาผลงานเสร็จออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะอ่าให้จุดผมจุดเสื้อ ให้จุดเอานะคะ เราจะไม่ใช้ cotton bud ระบาย เราจะใช้ cotton bud จุด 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 จุดแบบนี้นะคะ เด็กๆอ่าง่ายไหมคะ เด็กๆคิดว่าง่ายไหมเอ่ย ง่ายไหมคะ ง่ายไหมลูก
ง่าย
ง่ายใช่ไหมคะอ่าโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูฟิล์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย